วิธีการเพิ่มน้ำหนักนกอย่างถูกวิธี อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าการเพิ่มน้ำหนักนกทำง่ายๆก็คือเพิ่มอาหารเข้าไปน้ำหนักตัวก็จะเพิ่มขึ้นมา แต่นะฮะเวลาที่คุณเพิ่มอาหารเข้าไปเนี่ยคุณเคยให้ไป 10 กรัม มันหมดละ ถ้าคุณเพิ่มไป 15 กรัม มันหมดไหม การเพิ่มอาหารเข้าไปไม่ได้บ่งบอกว่านกจะกินเพิ่มมากขึ้น ถ้าคุณให้ 15 กรัม กินไป 10 กรัมเท่าเดิมอ่ะ การที่จะทำให้นกเนี่ยกินอาหารที่เยอะต้องมีสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้น มีกรงที่ใหญ่ มีเพื่อนให้เล่น มีสังคมของเขา คุณอาจจะหากิ่งไม้ใบหญ้าของเล่นเข้าไป การที่นกมีอารมณ์ที่ดีเหมือนคนครับ มันก็จะกินที่เยอะขึ้น ได้บินมากขึ้น อยู่กรงที่ใหญ่มากขึ้น มันก็จะทำให้ burn เยอะขึ้น ก็หิวมากขึ้น เพราะฉะนั้นการเพิ่มอาหารดีครับ แต่ต้องกลับมาดูด้วยว่าใส่อาหารจาก 10 กรัมเป็น 15 กรัม มันกิน 10 กรัมเท่าเดิมไหม เมื่อไหร่ที่กิน 15 กรัม เราลองเพิ่มเป็น 20 กรัม ถ้า 20 กรัมหมด อันนี้ happy แน่นอน แต่คุณต้องให้อาหารอย่างถูกวิธี ไม่ใช่ว่าคุณให้ทานตะวันถั่วดูถั่วอย่างเดียวแมคคาเดเมีย วอลนัทพิสตาชิโออย่างเดียว ถามว่าเป็นผลดีไหมเป็นผลดี แต่การที่ให้ไขมันดีก็ต้องให้แบบเหมาะสมและถูกต้อง การให้ที่เยอะไปก็ทำให้อ้วนเกินไป น้อยเกินไปก็ทำให้น้ำหนักตัวไม่ขึ้นถูกไหมฮะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าให้พวกทานตะวันอัลมอนด์พิสตาชิโอวอลนัทแมคคาเดเมีย มันหายากราคาแพงแน่นอนครับมิกออยครับหยดเข้าไปในอาหารเลย มันเพิ่มน้ำหนักตัวให้กับนกได้แน่นอน และเป็นไขมันดี ไขมันพวกนี้เป็นไขมันดีแล้วมันจะไปเกาะตับไหมในมิกออยเขาจะมีบอกเลยว่านกแต่ละสายพันธุ์ควรให้ปริมาณเท่าไหร่ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นให้มากไปก็อ้วนไป ให้น้อยไปก็ไม่เห็นผล คุณผสมกอนเดราเอนไซม์ให้ในอาหารได้เลยกอนเดราเอนไซม์จะไปทำให้โมเลกุลของอาหารที่นกกินเข้าไปเนี่ยมีโมเลกุลที่เล็กลง การดูดซึมดีขึ้น เพราะฉะนั้นน้ำหนักตัวนกเพิ่มขึ้นมาแน่นอน ผสมกับอาหารลูกป้อนก็ได้ ผสมกับผลไม้ก็ได้ ทริคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้นกเพิ่มน้ำหนักครับ มิกออยวิตามินที่ดีที่สุดสำหรับนกปากขอ